เวลาตัดเล็บตัดให้ขาด หนีบหนังหนีบให้ขาด เวลาหนูตัดได้หนูชอบฉีกเล็บใช่ไหม นะคะ เวลาตัดแล้วเราฉีกเล็บเข้าไปเนื้อตรงนี้มันจะสูง เราแก้ก็คือตัดหนังออก อย่างนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตัดอย่างนี้นะลูก อันนี้ก็เหมือนกันตัด หนูอาจจะชอบแบบตัดแล้วก็ฉีกเข้าไปอย่างนี้ ต้องไม่ทำ เพราะถ้าหนูทำไปมากๆเนื้อตรงนี้มันจะมาหุ้มเล็บลักษณะอย่างนี้ เล็บมันก็ยาวออกมาไม่ได้ มันก็โดนเนื้อมากดนะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้นี่คือเล็บแทง เพราะเล็บไม่สามารถยาวออกมาได้เนื้อหนูเยอะ มันก็เลยเริ่มเป็นหนองหนูอยู่แถวนี้กันเหรอ
อยู่แครายพี่ ใช่
ไหวไหม
ไหวค่ะ
ไม่ไหวบอกนะลูก นิดเดียว โอเค เก่งมาก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งเขาตัดอย่างนี้มานาน ดูหนัง หนังบนหนองนะเนี่ย
อือหือ
นั่นไง เห็นไหม นี่
อืม
ถ้าเขาชอบฉีกเล็บเราก็จะกลายเป็นหนังแบบนี้ อันนี้กดอย่างเงี้ยหนูโล่งไหม ใหญ่ไหม
ใหญ่พี่
น่าเดือ
โห
เลยทำ เดี๋ยวต่อไปมันจะทำให้เนื้อหนูบวม
แล้วมันก็จะเป็นเหมือนข้างนี่
มันก็จะเป็นอีก มันก็จะเป็นเหมือนข้างโน้น ปิดไว้ก่อน
ก็ฉีกแล้วก็
ใช่ เขาชอบฉีก พี่ดูออก ยิ่งถ้าหนูตัดสั้นมากเท่าไหร่อะลูก พวกขี้ดินขี้ถุงเท้ามันก็จะเข้าไปอัดอยู่ข้างในเยอะ ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไร อย่าตัดเนื้อ ตัดเล็บต่ำกว่าเนื้อ โอเค ไม่มีอะไร